สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะอันเนื่องมาจากดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวคู่มิตรนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะจะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะ ดาวพระอังคารนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรตรงจุดนี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรค่ะจะเอื้อนะคะในเรื่องของ ผลประโยชน์ของท่านในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกันย์นะคะจะมีปัญหาในเรื่องของบ้านมีปัญหาในเรื่องของรถหรือบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือบางท่านนะคะที่มีธุรกิจเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับบ้านบางท่านอาจจะขายรถขายบ้านหรืออาจจะทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านนี้นะคะ ที่ผ่านมามีปัญหาค่ะนะคะอาจจะมีปัญหาในการที่ผ่อนส่งหรือมีปัญหาในการที่จ่ายชำระไม่ได้นะคะแต่ในเมื่อดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นะคะโคจรมาอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่านะคะดาวพระศุกร์นะคะด้วยความมุมานะพยายามของท่านในการหาเงินนะคะเข้ามาท่านก็จะได้เงินจำนวนหนึ่งหรือเงินก้อนหนึ่งนั่นเองค่ะและในเมื่อดาวคู่นี้อยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่มิตรนะคะในช่วงจังหวะนี้เองนะคะท่านก็จะมีเกณฑ์การเจรจานะคะกับกลุ่ม Finance เจรจากับตัวแทนนายหน้าต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนี้เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะและก็จะส่งผลนะคะไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะช่วงแรกๆก็จะมีปัญหาบ้างนะคะในช่วงต้นเดือนของกุมภาพันธ์นั้นนะคะอย่างไรในช่วงต้นเดือนนั้นท่านผู้ชมจะต้องใจเย็นๆนะคะอย่าพูดอะไรโดยที่ไม่ยั้งคิดอย่าพูดอะไรโดยใช้อารมณ์นะคะให้มีสติค่ะแล้วค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาไปนะคะทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จค่ะและในตรงจุดนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะช่วงต้นๆของเดือนกุมภาพันธ์ถ้ามีการเซ็นสัญญาหรือทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะคะท่านควรจะอ่านข้อตกลงนะคะและสัญญานั้นให้รอบคอบนะคะอย่าผลีผลามอย่าทำอะไรแบบวู่วามนะคะไม่งั้นนะคะก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในภายภาคหน้าก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าท่านใดนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะได้ทำงานกับบริษัทต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะในช่วงต้นเดือนเช่นเดียวกันนะคะก็ให้มีสตินะคะอย่าอารมณ์ร้อนนะคะเวลาจะพูดอะไรก็ต้องให้นึกถึงคนที่ฟังด้วยนะคะไม่ฉะนั้นนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างน้อยๆค่ะความคิดความอ่านก็ขัดแย้งกันนะคะไม่ควรจะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นนะคะจะทำให้เสียหายในภายภาคหน้าก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนถ้าท่านใดนะคะที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์การตลาดนะคะหรืออาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านเด่นดีพอสมควรนะคะเดินไปได้ตำแหน่งที่ดีแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวที่เป็นคู่สมพลนะคะถือว่าการงานของท่านช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะและมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้โทษแก่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ได้เห็นความสามารถของท่านดังนั้นนะคะท่านจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะทำงานนะคะจนสุดความสามารถโชว์ความสามารถของท่านออกมาให้หมดเลยนะคะและไม่ต้องย่อท้อต่ออะไรนะคะทำต่อไปนะคะอีกไม่นานแล้วค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็นความสามารถของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะรักเอ็นดูท่านแล้วก็หันมาสนับสนุนท่านอย่างแน่นอนเลยนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงของวันที่1ถึงวันที่21กุมภาพันธ์ปี65นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของท่านนะคะส่งผลดีให้กับท่านค่ะท่านมีเงินนะคะเป็นกอบเป็นกำนะคะการงานของท่านก็มั่นคงแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ควรให้ระมัดระวังก็คือเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะถ้าท่านแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาสำหรับท่านแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการนำเอาลัคนาราศีกันย์ค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ